เรามาดูกุ้งมังกรเจ็ดสีที่อยู่ในแหล่งธรรมชาติกันครับทุกคนครับ เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ากุ้งมังกรเจ็ดสีนะครับผมกิโลละ 3,800 ถึง 5,000 บาทครับทุกคนครับ ถ้าตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับแพงมากครับทุกคนครับ ถึง 7,000 กว่าบาทก็มีนะครับต่อกิโลครับทุกคนนี่คือกุ้งมังกรเจ็ดสีนะครับเนื้อที่อร่อยที่สุดครับทุกคนครับ เรียกได้ว่าราชากุ้งเลยก็ได้ครับทุกคนโอ้โหใหญ่มากครับทุกคนครับดูดิ เยอะมากครับทุกคนอันนี้มันอยู่ในแหล่งธรรมชาติครับทุกคนครับเขาไม่ได้เลี้ยงนะ มันอยู่แบบนี้เหรอครับ มันอยู่ที่ในก้อนหินแบบนี้เหรอครับ โอ้โหครับทุกคนถ้าเอาไปปิ้งย่างครับทุกคนครับ แล้วก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดโคตรเด็ดเลยครับทุกคนครับ นี่นะครับผมราชาแห่งกุ้งนะครับทุกคน โอ้โห มันจะมี2แบบครับทุกคนครับ อีกแบบนึงก็เป็นกุ้งเหมือนกุ้งมังกรเจ็ดสีเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นสีเขียวครับทุกคนครับ ราคามันก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ 2,500 ถึง 3,000 ครับทุกคน ถ้าเป็นมังกรเจ็ดสีแบบนี้ราคาแพงสุดๆเลยครับทุกคนครับ 3,800 ถึง 5,000 กว่าบาทเลยครับทุกคนดูดิโอ้โห หัวมันใหญ่โตมากครับทุกคน <laughs> ทาราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่บอกเลยว่าคำเดียวนี่ รู้เรื่องครับทุกคนครับ ดู มันอยู่ในก้อนหินครับทุกคนครับ แล้วก็เป็นน้ำเค็มหรือว่าน้ำจืดอันนี้ผมก็ไม่ได้ทราบข้อมูลมาก่อนครับทุกคนครับ น่าจะเป็นน้ำเค็มนะ ถ้าเป็นแบบนี้ครับทุกคนครับ กุ้งมังกรเจ็ดสีครับทุกคนดู ปิ้งย่างราดน้ำจิ้มซีฟู้ดได้แบบวนเย็นๆสักแก้วครับทุกคนโอ้โห แบบสุดยอดเลยอะครับทุกคนครับ มันอยู่ใน หินที่มันแตกๆแบบนี้ครับทุกคนครับ แล้วก็มีน้ำโอ้โห มันเข้าไปอยู่ในนั่นครับทุกคน มันไปหาอาหารในนั่นครับทุกคนครับ มีแมลงที่มันอยู่ในนั่นครับ มันเข้าไปกินครับทุกคนครับ แล้วก็มันเป็นรูของมันด้วยครับทุกคน โอ้โห มังกรเจ็ดสีนี่โอ้โห <laughs> เต็มมือเลยครับทุกคน นี่จับเอาเลยครับทุกคนครับ ไม่ต้องแบบขาดอาหารนี่น่าจะเป็นไอ้ปลากระเบนครับทุกคนครับ ผมตอนเด็กๆผมเคยกินนะครับปลากระเบนครับทุกคนเอาไปย่างนะครับผมแล้วก็แบบ จิ้มกับพริกเกลือนี่สุดยอดเลยครับปลากระเบนนะครับ เราเอาแบบ ปลากระเบนแห้งก็อร่อยเหมือนกันนะแต่ปลากระเบนแบบนี้สดๆแบบนี้ครับทุกคนเอาไปย่างไม่ต้องแบบหมักอะไรทั้งนั้นครับทุกคนเอาไปล่างแล้วก็ย่างนะครับผมจิ้มกับพริกเกลือบอกเลยว่าโอ้โหโคตรอร่อยครับทุกคนครับ ผมเคยกินนะครับผมนี่ ตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้วครับทุกคนครับปลากระเบนไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนครับทุกคนเขาบอกว่ามีปลากระเบนที่กินแล้วมันมีพิษด้วยครับทุกคนครับ ผมก็เลยไม่กล้ากินนะครับตอนนี้ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเป็นงูทะเลเหรอครับ น่าจะไม่ใช่ครับทุกคนครับ น่าจะเป็นปลาไหลหรือเปล่าครับปลาไหลทะเลเหรอครับ น่าจะเป็นปลาไหลทะเลมากกว่านะครับผมดูปลาของมันนะฮะ กัดแล้วน่าจะคมน่าดูครับทุกคนเดี๋ยวเขาให้ดูฟันนะครับ ว่ามัน ยังไงครับทุกคนครับ โอ้โห ฟันมันแบบ <laughs> ฟันเหมือนหมาเลยครับทุกคนครับ โอ้โห น่าจะคมน่าดูครับทุกคน กัดทีเดียวได้ขาดเลย บอกให้ ดูครับทุกคนครับ ถ้ามือของเรานี่กัดก็ขาดเหมือนกันนะผมว่านะครับ ถ้าฟันมันเยอะขนาดนี้ครับทุกคน โอ้โห แหล่งธรรมชาตินี่มันสร้างขึ้นมานี่สุดยอดจริงๆ ครับทุกคน นี่ โอ้โห นะครับผม ไม่ต้องกลัวว่าขาดอาหารครับทุกคนครับ ถ้าอยู่ในแบบนี้ครับทุกคนครับ นี่ธรรมชาติแบบนี้บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆ นะครับ ถ้าเราเอาไปกินครับทุกคนครับ ถ้าไปขายนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอ้โห ธรรมชาตินี่มันสร้างมาสุดยอดจริงๆ ครับทุกคน อยู่ในแผ่นหินแบบนี้ครับทุกคนครับ แล้วก็เราไปวางแบบวางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน น่าจะ โอ้โห สุดยอดมาก